สวัสดีค่ะ นางสาว Titiya Iumsaart วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม Crystal POS ในหัวข้อใบลดหนี้ค่ะ ก่อนอื่นเข้าไปที่ Crystal POS นะคะ หลังจากนั้นเข้าที่ในหัวข้อเมนูสดก็เข้าที่ใบลดหนี้เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ก็สมมุติว่าเขาซื้อเป็นสดละกัน สมมุติว่ากิจการที่ซื้อสินค้าของเราไปซื้อเป็นสด และทีนี้เขาต้องการคืนของ เราก็เลยต้องจะทำใบลดหนี้ อืมเราก็เลือก invoice อ้างอิงเลยค่ะ อ่า ว่ากิจการไหนที่เราออก invoice ไปแล้ว เขาต้องการคืนของก็สมมติสินค้าเสียหาย เขาก็ส่งคืนมา สินค้า list ก็จะขึ้นมาเลยค่ะว่า list อะไรคืนของอะไรบ้าง คืนกี่ชิ้น อืมก็คืนกี่ชิ้น สมมุติเราก็สามารถแก้ได้นะคะว่าคืนกี่ชิ้น อย่างกดที่ตัวตัวกล่องเนี่ยค่ะ อ่า แล้วก็สมมุติว่าคืนห้าชิ้น ก็กดลบแล้วก็กดเนี่ยตกลง หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาแล้วว่าห้าชิ้น total ห้าชิ้น ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบห้าบาท ขอลดหนี้สองร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็กดแบงค์ไป เอ่อ ก็กดถูกไปแล้วก็กด yes ก็จะเซฟเข้าไปที่รายการทั้งหมดค่ะ ก็จะขึ้นแล้วว่าเป็นใบลดหนี้นะ เพราะว่าสินค้าเสียหายของบริษัทฟู้ดแลนด์นี่ค่ะ แค่นี้เองก็จะเป็นการขอลดหนี้แล้ว ถ้าเป็นของบริษัทเอ่ออีกบริษัทหนึ่ง invoice อ้างอิงอะไรก็เหมือนเดิมค่ะ เลือก invoice อ่าสมมติซื้อสดคืนของไม่คืนของก็คืนของ ก็เขียนสาเหตุการคืนของเลือกบริษัทสินค้าก็เขียนว่าจะเอ่อจะลดหนี้เนี่ยเท่าไหร่อืมกี่ชิ้นอ่าแล้วก็ในตรงนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นเงินมัดจำก็คือกลายเป็นเงินของบริษัทอยู่แต่ว่าแค่เข้าไปอยู่ในส่วนของเงินมัดจำนะคะอ่าอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนเป็นเงินมัดจำก็เราก็คือเงินเขาไป แค่นี้ค่ะก็กดถูกได้เลยตอนนี้นี้ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างตัวอย่างเดียวนะคะก็คือตัวอย่างนี้ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนเป็นเงินมัดจำเราจ่ายจ่ายคืนสดไป แล้วก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ